ทั้งกลางวัน ตีเพชรชะคงคงสวาหะ โอมเอิกกระเลิกไตรภพตลบบาดาลเหาะทะยานบนอากาศหมู่อสูรขยาด มืดมัวกลัวกูอยู่ละย่อฤาษีเล้นซุกซ่อนนอนหลับอยู่กลางป่า ทั้งขโมดมายาเหาะทะยานมาช่วยกู หนุมานหลานพระไวยบุตรตัปปยุทธด้วยอินทรชิตประสิทธิสารพัง ล้างมารมัดตนได้เอาไปถวายแก่ลาบเจ้ากรุงลงกา หมู่อสูรยักษาจะฆ่ากูก็บ่มิตาย ด้วยเดชะพระนารายณ์จุติลงมาบังเกิด นะโมพุทธายะตีเพชรชะคงคงอิติปิโสภควา เกสาผมอยู่ทั่วในกายตนกู คงตีเพชรชะคงคง